วีออสนะครับวีออส ลูกหมากตองห้านะครับ บูทกันโคลง บูทปีกนกตัวหลังนะครับ บูทปีกนกตัวหน้าตัวเล็ก สองข้างนะครับสองข้าง ชุดนี้เปลี่ยนแล้ว ยังไงก็ต้องทำเพราะว่าหลวมมันเลย นะเดี๋ยวยกใส่ ใส่เสร็จแล้วนะครับเฉพาะคานช่วงล่างที่ยกขึ้นเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ย เครื่องมือในการทำงานคนเดียวนะ ใส่เสร็จหมดแล้ว ยิงน็อตอัดน็อตเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใส่ดุม ใส่โช้คเบ้าโช้คนี่ลูกค้าเอามานะ กันโคลงเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ปลายกันโคลงลูกยางกันโคลงเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้บูทเปลี่ยนใหม่นะครับสองข้าง ลูกหมากนะครับสองข้างบูทตัวนี้ สองข้าง ก็ เฉพาะคานล่างเนี่ยเฉพาะคานปีกนกก็ยกชุดหมดแล้วนะ ก็เหลือแต่แค่แหลก ก็ยังแน่นอยู่นะแต่มันไม้ตีกลองมันหลวม หลวมแต่มันยังไม่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะมันแค่คลอนงี้เฉยๆเอ่อส่วนอันนี้ยังไม่ทำนะครับ ผมยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าเดี๋ยวว่าก่อน ยังเพราะว่าเฉพาะค่าไหลชุดล่างนี่ก็ ตกสามพันแล้วนะครับ เนี่ยเฉพาะชุดล่างเนี่ยก็สามพันแล้วประมาณนั้น อย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะอันนี้มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วของพวกนี้ต้องบังคับเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับมันแตกหมด ไม่เปลี่ยนมันก็ไม่ได้นะก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าอัดองศามันได้นะเนี่ย ถ้าอัดองศามันได้นะครับมันก็จะ เนี่ยยืดเท่ากันซ้ายขวาเนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าเราอัดมุมองศามันไม่ได้นะนะครับ มันจะกินไปข้างใดข้างหนึ่งเวลาเราใช้งานไปแล้วนะเราจะเห็นเลยว่ามันไม่ได้ พอเราจะมาอัดใหม่เราก็ต้อง mark ใหม่นะต้อง mark สีไว้นะ ไม่งั้นมันจะไม่ตรงนะครับ อ่ะใส่ โช้คใส่จานดิสก่อน อ่ะใส่แล้วนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกนี่ที่ลูกค้าเอามามันคนละรุ่นกันนะ เอ่ออันนั้นมันใหญ่กว่านะครับอันนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้มันเล็ก ตัวนี้มันเนี่ยตรงนี้มันแคบกว่านะ ตัวนู้นมันหนานะครับ เดี๋ยวสั่งผ้าเบรกชุดใหม่นะครับมาเปลี่ยน ก็ ประกอบเสร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับ แค่เดี๋ยวรอผ้าเบรกมาใส่ ใส่ล้อนะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวไว้ไปลองวิ่งนะครับว่าเงียบไหมยังไงก็เงียบนะครับเงียบ ที่เหลือก็จะมีดังอาจจะดังตัวแหลกเลยนะตัวตัวแหลกพวงมาลัยนะครับแต่ถ้ามันไม่ดังก็ดีไปนะ แต่ถ้ามันดังก็มีนิดๆนะครับไม่ไม่ไม่น่าเกลียดหรอกนะ อ่าอันนี้ทำทำงบที่ผมซื้อก่อนนะเฉพาะช่วงล่างนะตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าลูกค้างบจะพอหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าเบรกผ้าเบรกต้องเปลี่ยนนะเพราะข้างนู้นมันมันบางแต่ข้างนี้ยังหนานะ ข้างนู้นบางนะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะความคืบหน้าใส่เรียบร้อยแล้ว สองข้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอันนี้รอผ้าเบรก เดี๋ยวสั่งผ้าเบรกอันใหม่มา ขอบคุณครับ